โอเคครับทุกคนก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Bomb Crypto กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการอัปเกรดนะครับในส่วนของ ไอ ดี ที่ผมได้เล่นอยู่นะครับก็คือ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยมีความฝันว่าผมจะเปิดให้ครบเก้าจอนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็เปิดครบเก้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป้าหมายต่อไปของผมนะครับก็คือการทำให้แต่ละจอเนี่ยมันเป็นจอที่ไม่มี common ก็คือ สิบห้า ตัวที่เอาลงไปวิ่งเนี่ยก็จะให้เป็นตัวสีทั้งหมดเลยนะครับโดยผมก็จะเลือกจาก ไอ ดี ที่คืนทุนมานานแล้วนะครับพวก อาร์ โอ ไอ สูงๆแล้วก็มีตัวโหดๆอยู่ในทีมเนี่ยมาทำก่อนนะครับผมก็เลยหยิบเอา ไอ ดี นี้มาเนาะเป็น ไอ ดี ที่สี่ของผมนะครับซึ่งก็มีตัวสีอยู่ประมาณนี้เลยมี Epic หนึ่งตัว Super Rare หนึ่งตัวแล้วก็ Rare อีกสองตัวนะครับวันนี้เนี่ยผมก็เตรียมเหรียญมาแปดสิบเหรียญเนาะผมก็จะเปิดไปสักห้าตัวก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเปิดห้าตัวแล้วได้ common ล้วนหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมานั่งคัดว่าจะเอา common ตัวไหนเนี่ยไปอัปเกรดให้กับ Epic ตัวนี้นะครับซึ่งผมก็ไม่เคยอัปเกรดมาก่อนเนาะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช้กี่เหรียญแล้วก็สามารถอัปเกรดได้สูงสุดกี่ครั้งนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาลองดูกันเนาะโอเคก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทำการสุ่มฮีโร่กันก่อน นะครับสักห้าตัวนะครับลองดูห้าตัวก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเอาไป อัปเกรดเสร็จอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเปิดเพิ่มถ้าเหรียญมันเหลือนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาทำการมิ้นตัวละครห้าตัวแรกของเราก่อนนะครับผม อ่าโอเคครับก็มิ้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเปิดมาตัวแรกก็ได้เป็น common เลยนะครับผม common ตัวนี้นี่ถือว่าค่อนข้างที่จะแย่เลยนะ คือ power สาม แต่ว่า speed แค่หนึ่งนะครับแล้วก็ stamina สองเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวที่สองของเรากันครับ อ่าโอเค ก็ได้ตัวสีมาเพิ่มในทีมอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับคือตัวสีเนี่ย ผมไม่เน้นนะว่าจะต้องเป็น ตัวสีระดับสูงแค่ไหนนะครับแต่ขอให้มันไม่เป็น common ก็พอนะครับเป็น rare stack แบบไหนก็ได้นะครับแต่ขอให้เป็นตัวสีเนาะก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วล่ะเปิดห้าตัวเราได้ตัวสีเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับโอเคไปต่อตัวที่สาม อ่าโอเคตัวนี้เป็น common นะครับแต่ว่ามี skill ถังเขียวให้ด้วย โอเคตัวที่สี่ โอเคตัวนี้เป็น common อีกแล้วนะครับมี speed สาม power สอง stamina สอง ตัวสุดท้ายอ่าโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะเราก็ได้ตัวสีมาเพิ่ม ในทีมเราสองตัวนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะ พัก common ที่มัน stack แบบห่วยๆออกมาก่อนโอเคแล้วเดี๋ยว เอาตัวสีเข้าไปนะครับอ่าเดี๋ยว ดูก่อนนะครับว่าจะเอาตัวไหนดี โอเค เอาตัวนี้ออกมา เพราะว่ามันเดินช้านะครับ ผมจะเน้นที่ ถ้าเป็น common เนี่ย ผมจะเน้นที่มันเดินไวๆนะครับ ผมจะเน้นที่ speed เป็นหลัก โอเค ตอนนี้ทีมนี้ผมก็มีตัวสีอยู่ทั้งหมด หก ตัวละนะครับ แล้วก็จะมี common เกินมาค่อนข้างที่จะเยอะเลย เดี๋ยวทีนี้เราเอา common พวกนี้เนี่ยไปย่อยกันนะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นผมขอคัดก่อนนะครับว่ามี common ตัวไหนที่พอจะเอาเข้าไปแทนที่ไอตัวพวกนี้ได้บ้าง โอเค เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกมา แล้วก็ เอ่อ เอาตัวไหนใส่เข้าไปดี เดี๋ยวขอดูสักครู่นะครับ โอเค มีแต่ speed หนึ่งทั้งนั้นเลยเนาะ โอเค ก็อันนี้เป็น speed สอง อ่ะ เอาตัวนี้ใส่เข้าไปแทนก็ได้นะครับ โอเค ตอนนี้ในทีมเราไม่น่าจะมี speed หนึ่งละ โอเค เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็เราจะเอา common ที่เหลือไปอัพให้กับ epic ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาอัปเกรดกันนะครับ การอัปเกรดก็จะใช้ สาม เหรียญ แล้วก็จะได้ power เพิ่มมาหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเอาตัวนี้มาทำการอัปเกรด โอเค อ่ะ โอเค ไป เดี๋ยวเรากดอัปเกรดกัน อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าการอัปเกรดเนี่ยมันตันได้ที่กี่ครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวผมอัปเกรดจนกว่าจะหมดเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเหรียญจะเหลือพอที่จะไปเปิดเพิ่มได้อีกสักตัวสองตัวหรือเปล่านะครับ โอเค อัปเกรดเสร็จละ ครั้งแรกก็ได้ power เพิ่มมาหนึ่งนะครับ ใช้ไปสามเหรียญเนาะสำหรับครั้งแรก เดี๋ยวมาเพิ่มครั้งที่สองดูนะครับ ว่าจะใช้เหรียญเพิ่มเป็นสี่เหรียญห้าเหรียญหรือเปล่า อ๋อ โอเค มันจะเหรียญคือเหรียญมันจะเพิ่มอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะ โอเค อืม ผมมองว่ามัน มันค่อนข้างที่จะกินเยอะเลยนะ อ่า เจ็ดเหรียญนะครับ โอเค ไม่เป็นไร อ่า ทำไมมันไม่ได้วะ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยมาอัปเกรดเนาะ เออ รู้สึกว่าอัปเกรดครั้งที่สองมันจะต้องใช้ตัวยังไงหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะทุกคน ก็ถ้าใครที่รู้คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ คือมันอัปเกรดเพิ่มไม่ได้แล้วอะ มันไม่มีตัวให้เลือกแล้วอะ โอเค ก็ไม่เป็นไร อัปเกรดไปก่อนครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เอ่อ งั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาอัปเกรดให้ super rare ก็ได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราเลือก common สักตัวหนึ่งมาอัปเกรดให้ super rare นะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะว่าทำไมมันถึงอัปเกรดครั้งที่สองไม่ได้นะครับผม อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราอัปเกรด อ่ะ แล้วก็ตอนนี้นะครับ เหรียญเราเหลืออยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เหรียญเนาะ โอเค เดี๋ยวลองอัปเกรดอีกทีดีว่าได้ปะ อ๋อ มันต้องใช้ตัวที่เหมือนเป็นเลเวลเท่ากันมั้งในการที่จะมาอัปเกรดนะครับ ก็คือผมต้องเอา common เนี่ยไปอัปเกรดให้เป็นเวลสอง จะมาอัปเกรดตัวที่เป็นเลเวลสองได้ คือต้องใช้ อ่า ตัวละครเลเวลเดียวกัน อย่างนั้นเนี่ยผมมาเปิดเพิ่มอีกสักสองตัวแล้วกันนะครับ มาลองลุ้นดูว่าจะได้ตัวอะไรนะครับผม เอ่อ มันจะคุ้มไหมวะถ้ามาเปิดเพิ่มอีกสองตัว ตอนนี้ common ผมมันก็เกลื่อนแล้วเนาะ อ่ะ งั้นก็เดี๋ยวสำหรับ ไอ ดี นี้ผมพอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ให้มัน max ไว้อยู่ที่ ยี่สิบ ตัวประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวผมโอนเหรียญเนี่ยไปเปิดให้กับ ไอ ดี อื่นเนาะ สำหรับ ไอ ดี นี้ผมก็พอแต่เพียงเท่านี้นะครับ สรุปแล้วเนี่ยวันนี้นะครับ เราก็ได้แรมาเพิ่ม สอง ตัวให้กับทีม อ่า ไอ ดี ที่สี่ของผมนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยเรามีตัวสีทั้งหมด หก ตัวแล้วนะครับผมก็น่าจะช่วยให้การได้รับเหรียญต่อวันแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยมันก็น่าจะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่งอกจอแล้วนะ เพราะว่าผมงอกจนครบ เก้า จอแล้วนะครับ ผมก็ไม่งอกเพิ่มละ เดี๋ยวทีนี้เหลือแค่มาจัดแต่งนะครับ แต่ละทีมแต่ละจอเนี่ยให้มันเป็นตัวสีให้หมดทั้ง สิบห้า ตัว อ่ะ เดี๋ยวก็ค่อยๆทำไปนะครับ โอเค เป็นประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับเกม Bomb Crypto สามารถสอบถามผมได้เช่นเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะไปไล่ตอบให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ